สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มาเจอกับคุณย่าตามเคย
เออ
คุณย่าป้าผู้หายป้ากำกะดำ
มันบ่ใส่ล่ะ
สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลาน วันนี้สาวสวยนุ่มหล่อสิพากันไปเที่ยวใส่นอ
ใส่ ใส่นี่เขาสิว่า กาเขาแน่
กำลังเดินทางค่ะทุกคน
ก็สั่นพ่อสิเอานี่มาใส่
เดินทางจะไปเข้าดิน ไปร้านไหมซื้อไปพากันไปซื้อไม้อัดนะคะ ทุกคน นั่ง <laughs> นี่เดี๋ยวจะไปถึงเดี๋ยวก็จะรีวิวให้ลูกหลานดูกำลังเดินทางไปจ้า เดี๋ยวไปถึง ใกล้จะถึงแล้วลูกหลานนี่เป็นสะพานนะคะอันนี้สะพานค่ะ
หนุ่ม
ดูนุ่มโล
หนุ่ม หนุ่มลาวสาวไทยไปเที่ยว
นุ่มโลก็ใส่เมก นุ่มลาวสาวไทยไปเที่ยวเด้อก็ว่า ถึงร้านเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> อันนี้สิเป็นร้าน ขายไม้อัด มีไม้อะไรทุกชนิดเลยค่ะทุกคน อันนี้สิเป็นไม้นิ้วนะคะ ปู่กับย่ามาซื้อไม้ไปอัน ทำบ้านลูกปูบ้านนะคะทุกคน นี่มีทุกชนิดเลยไม้ นี่ โอ้ มีฮอดบันได อันนี้สิเป็นบันไดไว้ต่อไผ่ไว้ขึ้นทุเรียน ยงทุเรียนบันไดมีหมด
แพงนะ
อันนี้เป็นเสาเข็มหญ้าค่ะ รีวิวบรรยากาศข้างทางไปด้วยจ้าลูกหลานทุกคน บรรยากาศตัวนี้ก็จะเลี้ยวไป
ว่ารถมันบ่ให้เข้าแหม
เข้า พรปานี
มาอย่างแห้งเลย
อันน้ำมันเจ้าจะบ่เติมสมบัติลุงอันนี้
เห็นแต่ปั๊มน้ำมัน
อันนี้มาถึงอัน ร้าน อันนี้เป็นร้านพรปานีนะคะทุกคน
โอ้
มาซื้ออยู่นี่
ย แห่งเสียว
ถอยหลัง
รถตี
หัวใจ
เขา
ไม่ได้ค่ะ
นี่อยู่ดอกตีอันนี้
นี่
นี่มาดูมันมีสองร้านจ้า
จอดนี่ก็ได้นะ
นะคะทุกคน
นี่ อันนี้
ถึงแล้ว อันนี้สิเป็นไม้ สลาเนี่ยทำผาบ้านนะคะทุกคน นี่ เป็นโคน เป็นศาลาทำผาบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นพวกเล็กนะคะทุกคน พวกเล็กพวกอะไร อันนี้จะเป็นร้านใหญ่ซื้อของมานี่ได้เมื่อทุกอย่างทั้งแป๊บทั้งอะไร นี่แหละ อันนี้แป๊บนี่ปู่ก็เอาไปทำเสาบ้าน <laughs> เสาบ้านเสากระต๊อบน้อยค่ะทุกคน ยาสิพาไปดูต่อ ด้านมุมนี่ก็จะเป็น ปูนซีเมนต์ สนิทสาบ อันนี้กาเสือ กาเสือนี่ก็สิเป็น พวกสาบนะสาบได้นี่ดีเหนียวตุ้มเลยล่ะค่ะทุกคน มีเยอะเลย อันนี้ก็ปูนกาเสือเหมือนกัน อันนี้สิเป็นปูนกาว ปูนกาว แบบเราไม่ต้องผสมทรายค่ะ ผสมปูนอย่างเดียวปูกระเบื้องติดนิบเลย อันนี้แหละตอนย่าไปทำงานก็เอาปูนนี่แหละ ที่ปูกระเบื้องอ่ะปูนกาวใส่ติด ไม่ต้องผสมปูน ไม่ต้องผสมทรายพูดผิด นอน โอ้ทุกคนปูน โอ้กับเนี่ยกำลังดูไม่อัดกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเล็กพวกนิ้ว พวกอะไรพวกปูนนะคะ พาลูกหลานมาดูรีวิวด้วยกัน ด้านตรงนี้ก็สิเป็นไม้อัด แผ่นบางแผ่นนานะคะ ลูกหลาน นี่อันนี้เนี่ยอันนี้ก็สิเป็นแผ่นไม้อัด ปูพื้น มาซื้อไม้อัดไปปูพื้นไปทำบ้านค่ะ ลูกหลานทุกคนนะคะนี่ อันนี้สิไม้อัดปูพื้น ด้านทางนี้กับไม้อัดปูพื้นเหมือนกันค่ะทุกคน หลายหลายแบบ ย่างนาย่างบาง นะคะเป็นสั้นเป็นสั้น
เพื่อนที่ได้เยอะแล้วนี่
เนี่ย
ปูแบบนี้ปูก็เป็นล้านมันก็ได้นิดหน่อย มันมีฮะ อันที่300
กำลังคัดเลือกไม้กันอยู่ลูก
อันที่อันเพิ่นซื้อเพื่อให้ซื้อไปปลูกอีหยังมันอันนี้แค่ละ100กว่าบาทนี่ เออ เตรียมที่จะหักขวดเลย
กำลังเคลือกเลือดไม่อัดเลือกไม่อัดกันอยู่ทุกคน
โอ้ เหนียว
นี่ตกลงเอาตรงนี้ค่ะ
ผู้หักจะบัดตกลง
ลาอยู่ตรงนี้แหละ
ทางแป้งที่จะโผล่ไว้
ไปเลยนะพอดีลูกน้อง
ครับ
เตรียม กำลัง ทยอยหามใส่รถนะคะทุกคน ด้านทางนี้ก็จะเป็นกระเบื้องมุง หลังคานะคะทุกคน นี่ค่ะ ยาวไปถึงคุณ นี่ค่ะ ที่อันนั้นไปคือไม่อัดนะคะทุกคน
น้ำลอกก็ได้มันอ่อน
กำลังเดินทางกลับจ้า
ใช้ได้ใช่บ่
น
จะ
มันบ่ได้
ี่
ได้
ดอก
ทุกคน
ฮะ
โอ้มันจะสั่นหน่อยนึงดูลูกหลานเด้อ <laughs> โอ้เวลารถโยกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสะพานนะคะ
รถลายอยู่คน
รถถึงแล้วติดรถติดจ้า ไป
ร้านข้าวดินอยู่ว่างนี่นะร้านยา
กระเทินมาแล้วก็
กำลังอ้อมขับรถอ้อมเข้าดินลูกอันนี้ก็ตลาดเขาดินนะคะทุกคน นี่ ตลาดเขาดินจ้า
ใช่ร้านใด
หาซื้อยาหาซื้ออะไรก่อนกลับบ้าน
คนเดียวคนเดียว
ร้านนี้บ่
นั่นนะข้างหน้านะพ่อ
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าพุ่นนะ
ข้างหน้าเราเลยร้านยา
ฟ้ารถถักจอดหลายเถอะนะ
โอ้ขายยา ย่างไปซื้อเอา
จะจอด
กำลังพากันเดินทาง ไปซื้อยานะคะทุกคน ซื้อยาต่อถึงร้าน โอ้ย ถึงค่ะ นี่เป็นยา ขายยา ยาลดความดัน ยาแก้ปวดแก้เมื่อยก็ให้ปู่ด้วย นะคะทุกคน ยาอะไร ชนิดเลย ด้านทางเข้าก็จะเป็นนั่นแยกเข้ามา โอ้ลูกหลานทุกคน ยาแก้ปวดเมื่อยปวดแอวปวดหลัง มีมาก โอเคค่ะทุกคน นะคะ ขึ้นไป ด้านนึงก็จะเป็น ด้านขายของฟาร์ม ร้านใหญ่ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยธุระลูกหลานทุกคนทุกคนสิพาลูกหลานกลับบ้านเด้อบาทนี่เด้อ
ไข่เจ้าเนี่ยแตก
กลับบ้านกลับซ่องจ้า
เห็นมันเนาะ
เป็นแล้วคือฆ่ากันหมดจริงๆวะ
รถติดรถติด ติดทั้งหน้าทั้งหลังเต็มไปหมดเลย นะคะทุกคน
ไปสร้างไงบ่ได้รถ
อันนี้ไผ่แดงนะคะ นี่ไผ่แดงเขาดินทุกคน
มึงดูว่าตัวเก่งเนี่ยนั่น โอ้คนเลยคน ลง
มันก็เป็นไปหมดแหละปู่เอ้ย มันออกรออยู่เลยติ
อันนี้ก็ย่านเขาได้ลืน
พอดีแหละ
พะโล้
เอาไปแก้มเลยนี่เก็บพะโล้ เป็นพะโล้
แกมันซื้อไปบุญให้สินะมะ
ข้าวทอยแล้วข้าวซอยแล้วทุกหลานทุกคน ดูบรรยากาศ
วิวคือดี
ไปด้วยกันลูกหลานทุกผู้ทุกคน ได้ดูลมชมวิว เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
380
มาถึงแล้วลูกหลานทุกคนนี่แหละเนี่ยเอาไม้อัดมาปู
400 500พอลูก
เตียงนี่ค่ะทุกคนแล้วเลยนะคะ นี่ถึงเตียงแล้ว เสาเฮ็ดอย่างดีนะคะ เสาหล่อ <laughs> เสาหล่อคือหล่อเสา บาบาบาโครงสร้างได้ดี เยี่ยมมากเยี่ยมมากจ้า
เอาเล็กกอดไว้
โครงสร้าง
ที่ไปเอาไส้มาแล้วให้
เออเฮ็ดอันนี้นะ
เสาโครง ล็อกอย่างดีไม้อย่างดีค่ะเอามาปูได้เลยค่ะ เอาโครงสร้าง
เดี๋ยว
น้ำเข้าไป
บ้านนี้
ได้แล้วลูกหลาน หามเข้ามาปูนะคะ
ข้างเดียวนี่
ปูแล้วก็ตีไม้อาดเข้าไปค่ะ กำลังปูกำลังปู
กูเรื่องอะไร
เร็วไงที่ตีตะปูโหกำลังดีกำลังงาม
สิปูขึ้นมา
นะคะทุกคน
อิดขึ้นนี่เลย
สวัสดีค่ะ วายหนุ่มหล่อของย่า สวยจังเลย สวย โอ้โหเยอะก้อยเยอะก้อย ว้าว้าหล่อหล่อว้ายสองนี้อีกต่างหาก เยี่ยมลูกเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณ
ดีเออได้อยู่ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา
โอ้เจ้าหัวเขาเด็กแล้วนะกลัวแล้ว
เดี๋ยวดีๆลูก
ทุกสิ่งอย่างสุขประการร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะ
โอเคโอ เค
bye bye จ้าทุกคน
เอา